แค่ไม่ยอมปลาขยง
นี่ครับโอ้
แต่ปรากฏไม่เป็นไรเลย กดไม่กระหาย
ผลงานครับ นี่ครับ
กดเท่าไหวไหม
อืมปิ้งปรากฏเท่ากันนะ
จริงไหมจริงนะหลายตัวอยู่
เอาถ่านมาอยู่เลย นี่ครับ เพิ่ม
บรรยากาศแล้ว
โอ้โหเต็มครับ โอ้นี่ครับ
ให้บอลชิมให้บอลชิมกันคนแรกเลย
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาจับปลาครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีปลาป่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับนี่กำลังจับครับเดี๋ยวย้อนแสงครับ ดูกันครับปลากระโดดครับ
โอ้ปรากฏโอ้หนวดหลังๆเลยเนี่ย
โอ้ช็อตนี้ช็อตนี้
เออกำลัง
ดูครับช็อตนี้ครับ โอ้ครับ ดูปลาครับ
บอลหอยจูบตรงนี้ก็พอแล้วต้องเก็บแล้วพี่
ไม่ต้องเดินเลย
โอ้
เดี๋ยวจับเครื่องก่อนเลย
นี่ครับปลาวันนี้ครับ
ไม่ค่อยไม่เรายกขึ้นมันจะเปื้อนนะครับ
อ่า
ต้องจะแล้วเลย
คิดอะไรโอ้ตายแล้ว
มีอยู่นะแก ตะเพียนใหญ่ โอ้
ตัวที่วิ่ง เมื่อวานยังมีไหมบอล
นี่นี่แหละผมยันมันอยู่ เนี่ยไซส์นี่แหละเยอะอยู่แล้วแกะที่เราได้ไปกินน่ะขีดเครื่องแปดขีด โอ้ เลย
ต้องมาอยู่ มุกมุกเลย ปวดจริงๆแท้ไม่ยอมปลาขยง
ครับโอ้
แต่ปรากฏไม่เป็นไรเลย กดไม่มีปัญหา
ผลงานครับ นี่ครับ
แกะเอาไปเทใส่ตะกร้าเลยก็ได้นะ ใส่ตะกร้า เอาตะกร้ามาอยู่บนรถนะ
โอ้นี่ครับ สุดยอดครับ
เอาไปใส่ตะกร้าไว้ แมงทุบปุ๋ยอยู่บนรถคันนู้นมีป่าวะ เอาไปคุมไว้เดี๋ยวโดด เดี๋ยว
ไม่ต้องเต็ม คำนี้
ก็เดี๋ยวสามสามรอบเนาะสามรอบมาจอดเนี่ยเข่งเอาไปไว้น้ำทางรถตรงเลยเนี่ย
โอ้สุดยอดครับ
ยกขึ้นเทยกขึ้นเทยกขึ้นเทเข่งเทเข่งเลยแหละโอ้ยสบาย
เออตรงนี้เอาหมด
ทางกับประตูนเลยรุ่นหนักเป็นไรบ้างมันเยอะเหนือ
ใหญ่ครับโอ้ใหญ่ครับ
นี่ครับ
มันรอดที่กินกินกลางอยู่มันรอดอะไรไม่น้อยเนี่ย
ครับสุดยอดครับ
เออ
ที่สวนโพเนี่ย
หัวขาดครับนี่
แล้วเนี่ยมันออกมาอยู่เนี่ย
เจอเครื่องปั่นครับ
ตบแม่งหัวตบตบ ตบ
บึ้ม
เออนี่ดีกว่าว่าหึงน้อยนะ
โอ้
นี่อร่อยเลยที่ปากดี
เออ เออนี่คือปลาบา
นะครับแยงครับ
โอ้มีแต่ปลาสร้อยหัวแข็ง
จะปลาควายลาม อะไรพี่ควาย
ไหน ไหนควายลามวะ มันก็ติดด่างเยอะแท้นี่ประเดี๋ยวเว้ยเอ้ยงุ่นวะ
หมดคนเลย
ตัวนี้มีแต่ปลาสร้อย
โอ้ควายลามมันเก่งเลย ปลาตะเพียนรุ่นที่เรานะที่เราจับ
จับย่ำอ่ะ
เออ
มา เดี๋ยวเอานี้ไปไว้ก่อน
เรียนไปไปดังตลาดตลาดใช่ไหมกูตลาดผิดอีก ปลาโควิดอีก
มีหลักอะไร
ข้าวมาเด้อ
ฮะ เออเดี๋ยวตักปลาปลาแห้งก่อนแล้วก็
เอาปลาขึ้นก้อนให้กินเขา
นะ กิน
เอาปลาขึ้นก้อน เดี๋ยวหอยจูไปขายห้อมเนี่ยเนี่ยโลสี่สิบบาท
ตายแล้ว
โอ้หัวขายห้าสิบ
ตายแล้ว แสดงใจอีกแล้ว
เอาจูผมตีพีนะพี่
โอ้ตายแล้ว
อ๋อแล้ว เดินไปบอกโอ้ตายมันขี่รถไปกัน กูน่ะเสียงหอยจูผมอ่ะ
โอ้
หาดูปลาตะเพียนผมกับพี่ผมย่ำนาจับปลากันเห็นไหมคลิปนั้นนะจะไม่ให้ได้ดูคลิปไหม
เออ
ผมผมว่าข้าวเย็นมาให้มันไง กดมันเข่าน้อยเว้ย
เออ
ตามที่พี่ติดตามพี่วันนั้นน่ะ
นั่นแหละ
ผมเอายี่สิบตัวได้นับคันเลย
มันเดี๋ยวปรากฏปิ้งอ่ะนอนอยู่นู่นน่ะหงายเงือบอยู่นะเยอะ ตัวใหญ่ปลาดุกปรากฏหรือปลาดุกกันนะ
กดเข้าแล้วนะ
นั่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมบอลเหลืองโอ้ น่ะ
หัวแข็ง
เดี๋ยวปลาลาก
ปลาตะเพียน
โอ้ยมันออกรูนั่น
ว่าปลาดุกนี่หว่านี่พี่แม่งปลาดุกเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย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 โอ้เก่งอยู่ตุกปลาดุกมามาไม่ธรรมดาเลยปลาดุกอ่ะ
เออแน่
เขามาคัดมามันไฟจูบกันนะ
เนี่ยปลาชะโอไหนแกหอยจีนได้ตัวนึงแล้วเนี่ย
อู้ ตากล้องหัก
ปลาชะโอนแก้มช้ำเนี่ยเอาไปแล้วหาเลย
โอ้นี่ครับ
นี่ปรากฏเท่าเว้ยปรากฏเท่าเว้ย
ชะโอนแก้มช้ำครับ
นี่ครับ
สุดยอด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 
ชะโอนชะโอนชะโอนนะครับ
นั่นน่ะปรากฏเท่าไหวไหม
อืมปิ้งปรากฏเท่ากันนะ
จริงไหมจริงไหมหลายตัวอยู่
เอาถ่านมาอยู่ด้วย นี่ครับ เพิ่ม
บรรยากาศ
โอ้โหเต็มครับ
ได้หอยจูบด้วยครับ
หอยก็ได้ครับหอย
โอ้
โอ้หอยจูบเอาละกูไม่ต้องเดินเก็บแล้ว
ไงล่ะตุ้มตุ้มหอยจูบอ่ะ
เอาหมด
โอ้กามกุ้งอะบอล
เต็มเต็มเต็ม
ดังอะไรกุ้งมันกามมันติดมา
นี่ไงนั่นมาที่ผมนี่
นี่ดุกดุกดุก
เดี๋ยวไป
ติดดัง
เดี๋ยวไปพร้อมกันสองอันเลยวะมันจะเต็มแล้วนะ
ดูก่อนเอ๊ะมันอยู่นี่แหละ
เอาตัวนี้กับปิ้งความนะ
เอาขึ้นมาก่อน
นี่ตัวเดียวต้องปิ้งเลยที่มันบ่มี
อืม
มันบ่มีมือเลย
อันนี้นั่นจะสูบต่อใช่ไหม
สูบแบบนี้
แต่ตักแล้วสูบต่อแล้วไปก่อไฟ
ล้างองล้างวันเลย
เรือปลาก็แม่เขาแล้วก็กินข้าวต้มไปก่อนกินเที่ยงก็ได้
ก็กินเลย
โอ้ยสุดท้ายหิวข้าวแล้ว
เอามาอยู่
เอาไป
ระวังขยงขยง
จะถาม
เป็นห่วงมือ
นี่ครับ อ๋อหมดแล้ว เดี๋ยวสูบให้แห้งครับนี่
ปลาช่อนใหญ่อยู่ในนะครับผมปลาช่อนใหญ่ยังอยู่ครับ
สูบให้แห้งแล้วก็จับกันครับ เมาซาป่ะเนี่ย
เอาสามสามร้อย
สามร้อยเองอ่ะ
สามร้อยครับสามร้อย
ถือเกี่ยววะ
นี่หารกันแล้วนะครับนี่หารกันแล้วนะครับนี่สามร้อยเรียบร้อยแล้ว
เอ อเมาซาครับเมาซา
สามร้อย
โอ้นี่ครับ ดูปลากันครับ โอ้ครับ เต็มเข่งนะครับเต็มเข่ง เดี๋ยวล้างปลาส่งบ้านครับ ขึ้นบ้านครับ
อย่างนี้แหละ
มันใส่รถ
ไปเงี้ยนะ ไม่ใช่รถนี้ไป ไม่ได้รถพ่วงมานะ
พ่วงก๊อปก็มีเอามา
ไอ้ข้าวเนี่ย
แจ็คอันนี้
ผมส่งบ้านครับรถแรกครับ เนาะเอาไป เอาไปขายก่อนครับเดี๋ยวมันจะตายก่อนครับปลาขาว อ่าครับ
ไข่เต็มท้อง
ใส่ไว้ก่อนเลยครับยังไม่คุก
ขึ้นเตาแล้วครับผมขึ้นเตาแล้วครับ เรียบร้อยครับ
ขายบาลาได้แล้ว
อ่าครับกุ้งครับกุ้ง
ปลาตัวสวยเลยเนาะปลาเนาะดิ้น ที่เรือสิบไหมเนี่ย
ครับ ปิดสิ
รถแห่รถตีดาวรถแห่
นี่ครับ
อ๋อไอ้สิบไปไหนเนี่ย มันไม่มาแล้ว จะลงไปเก็บทีนี้มัน
ที่ลงไปยังไม่ลอย
เอาครับนี่
พอเราอ้วนนั่นเสร็จปุ๊บพอ
ล้อฝั่งไม่มี
กุ้งเด้ออย่าไปก้อยเด้อครับ
จะลง
โอ้เมื่อกี้ ถ่ายไม่ทัน
โอ้ครับสุกแล้วครับปลา แถว
ท้องมันเล่นไปสอง
โอ้มีซิมอีกอ่ะ
ชิมครับชิมชิม
<laughs> อ๋อสุกแล้วครับ
โอ้ มัด
ฮะ
มัดเท่านั้น
ไหนไหน
ใส่ถาดเลยถาดถาดถาด
ปิ้งอะไรปิ้งน้ำปลาบ่เนี่ย
เป็นเกียร์
เป็นเกลือ
โคตรเค็มอ่ะดูแล้ว
บอกเข็ม ดี
เอาบอลนะ
ผมมาเคลียร์ดิ
อยาก
เอาขึ้นบ้านว่าจะเอามาปิ้งสักหน่อยครับโอ้โหโดนจองครับ
โดนโดนเต็มเต็ม
อืม
น็อกเลยล่ะ
เอาละครับ
ได้กินปลาตัวเดียว
มาดูครับมาดูครับมาดูครับ
เราคิดจะหนังนะ
โอ้ยกินคาปิ้งอะพอแล้ว กินแค่คาปิ้งพอแล้ว
เขาปันหนึ่งแล้วเลยนะ
ทำซัดไปเลยนะ
อ่านี่ เอฟ ซี ครับมาเฝ้าครับ
ขนาดโดนปลายหมัดแล้วล่วงไปเลยอ่ะ
เอฟ ซี นะ
นี่นวม
กินข้าวไหมเนี่ย กินข้าวยัง
มีตัวใหญ่ไม่มีปลา
เดี๋ยวรอ เครื่องก้อยเนาะครับ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
รอเครื่องก่อนครับกำลังไปเอาเครื่องอยู่
งั้นเอาไปเที่ยวด้วย อ่า
หันไปหาไอ้บอลนะ
อืม
ไอ้บอลจิ้มให้บอลจิ้มกันคนแรกเลย
เมื่อเช้าหนังน่าจะเปื่อยเขาลืมว่าหนังออก ต้มออกนานเลย
เรียนจะอยู่กับปู่ใช่ไหมหรือไปกับย่า
หนังไว้ลาบเลย
โอเคพอ
ย่าไปกับย่าไปอยู่บ้านพี่การ์ดไหม
ขาดเลยชิมนี่
อยู่บ้านย่าเหงียมก็ได้ เอ้ยเต็มไปน้องโป่งยังไง
กลับมาแล้ว
เอาครับมากินด้วยกันครับ ขาดเลย
อืมแล้วเนื้อ
บอลนะบอล บาบ
อืม
ลองคุยกินเหงือกเด้อ
โอ้ยยังเลือกกินสิ ย่านนอกว่ะ
กลับกับย่าไม่ย่ากลับแล้ว ย่าเคยไปลงมันกับเขา ไปกับย่าเขาจะไปอยู่กับพี่ผู้
ไม่ใช่บีกุยนะ แต่บีกุยมันนี่
กูมันต้องดำ ใช่ไหม
ดำดำจุดบุกดักๆผิวแบบคนปะปะ
อืม อืม ยืนดูนี่กุ้งอ่ะ
มาแค่นี้ครับก่อนครับ
สั่งมาโซคาโมเลย
นะครับเริ่มจับกันแล้วครับแห้งแล้วครับ นี่เนาะ เริ่มแห้งกันแล้ว เดี๋ยวไปดู ชุดจับปลาไหลครับ โอ้เป็นร่องไปแล้วครับ จะได้กินไหมเนี่ยปลาไหลอ่ะ โอ้ ไม่ลงน้ำไปเลยหรือ ฮะ แม่มันลงไปเลย ยัง โอ้ย
น้ำออก
นะครับ ยังจับอยู่ครับ ตอนนี้ มีปลาครับ ยังไม่ได้ล้างครับเดี๋ยวไปล้างเนาะ สมอครับ
ขอถุงจะไปแน่
เอาถุงให้แม่
เฮ้ย
โลโลครับ
ดอกฉันก็เห็นเนาะ